บัดนี้วันสงกรานต์เดือน 5 วันที่ 13 เมษาฮอดแล้วก็คือเก่า อย่าลืมเด้อไปหดน้ำผู้เฒ่า ขอพรเจ้า ให้อยู่ดีในปีนี้ อยู่เจริญโอ้ยน้อละคำ โอ้ยน้อ โอ้ยนาโอ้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  โอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง มาหอดมือปีใหม่ไทยโบราณ วันสงกรานต์มาถึงโคสู่คนเพิ่นเตรียมพร้อมเสียงแซวแซวไทยบ้านชาวอีสานบ่ได้ห่าง ประเพณีเก่าสร้างบ่วางไว้ให้เสื่อมคลาย เชิญพ่อแม่น้องอ้ายทั้งหลายร่วมจิตกรรม หลายแนวทำทางวัดพองพระลงทรงอาม คุณความงามยามเศร้าไปเอาบุญและตักบาตรอยู่บ่ขาดลังลายไล่เข้าไปไหว้ฝ่ายพระธรรมเทศกาลอันเลิศล้ำบ่ต้อยต่ำวันสงกรานต์ ผู้นี้ไปทำงานก็อวยมาขึ้นของ กลับมาบ้านเฮือนซ่านมองเก่ามาเยี่ยมยามผู้เฒ่าเพิ่นคอยเฝ้าแม่นห่วงใย มาเก็บดวงดอกไม้ยกขึ้นใส่เทิงหัว บ่หอนลงลืมตัวสัวทำศีลอำบุญผู้มีคุณเพียงฟ้าให้เจ้ามาสมมาพากันกลมนั่นตำตาม โอ้ยสิ่งใดเคยลวงลำขอนำถอนพรอภัย บาปกะยาสู่เห็นเว้นกะยาสู่ได้ให้ไก่ห่างข้างลูกหลานวันสงกรานต์มาถึงให้ซุ่มเลิงอยู่เย็นจอย เดินนำห้อยโบราณเท่าหดตีนมือพ่อกับแม่ทั้งเท่าแก่และพี่น้องของเฮานั้นขัวสู่คน ผู้บอกเคยนั่นก็ให้เริ่มต้นสมมาเพิ่นเอาบุญ ใครก็หลงลืมคุณห่างหายนอกายจอย อายุเฮาก็ยังน้อยไปขอพรไปขอพรนำผู้ใหญ่ เด้อคำเด้อ ปีใหม่มาฮอดแล้วเดือนห้าสิเคิงหอม ทุกทุกคนในเจ้าพร้อมส่งเสริมฝ่ายประเพณี ทำแต่แนวมันดี อย่าสู่ลืมยินเสียงเอิ้น เชิญเลยเด้อชาวบ้าน วันสงกรานต์ไปหดน้ำดำหัวผู้เฒ่าแก่ คิดเห็นคุณพ่อแม่ผู้เพิ่นแลลำเลี้ยงเฮียงเฝ้าแม่นลำมอง บ่จักเจ็บปวดท้องทั้งพองกินน้ำตา 9 เดือนเต็มถือพาแม่ก็ยังทนได้ ลางเทื่อเจ็บบางคองไข้หนาวในใน หนาวในใน เอ้ย แม่ลูกอ่อน โอ้ย ยำข้าวหมกจกข้าวป้อนนอนข้างแม่สัตว์แนน กล้วยกอมอยู่ตอนแตน โอ้ย เอ้ย กล้วยกอมอยู่ตอนแตน ฟืนไม้แก่นคุ้มดังไฟ ฟืนไม้จิกเพิ่นว่ามันฮ้อนหลังนอกคำน้อง ฟืนไม้หังเพิ่นว่ามันฮ้อนหน้า ทั้งแขนขาแม่ดำด่าง ลายฮอดแอวฮอดข้าง ทางท้องกะทอกัน ส่วนแนวกินแม่นั้นปั้นข้าวจี่โฮยเกลือ บุญคุณมารดาเหลือเทื่อสิโตมาปานนี้ ถือว่าดีเหลือล้น คนใดแม่ยังอยู่ บัดแม่ตายพุ้นจังฮู้บุญคุณเจ้าบ่แม่นของ เฮ็ดให้แม่นั้นได้ย้องปีละเทื่อกะยังไค ยากปานใดกะให้อดสาเอา ฟ้าวด่วนมาโนดน้ำ ทำความดีไผสิห้าม สร้างความงามสามสาแม่ยังอยู่ แม่กะเห็นพ่อกะฮู้ คนคู่กะชื่นชม ให้คอยมอบคอยกุมบ่ให้จมเนรคุณ มื้อนี้บุญสงกรานต์ให้แต่งทานไปนำพร้อม ลำเชิญชวนเบิดบ้านบริการซอยบอกข่าว พวกคนหนุ่มคนสาว อย่าลืมเก็บดอกไม้ โอ้ย ไปหดน้ำ พ่อแม่เฮา ขอพรเจ้า แม่นซอยสู้บุญนำอยู่ ส่งให้รวย โอ้ยเด้อคำ โโอ้ยโอ้ยน้อยนาโอ้ ยโอ้ยละนา
โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความสั่งลืมความอายเอิ้นสั่งนอละนาง เมื่อบัดนี้บ่าวสิ้นใจผิดหวัง จนได้นั่งกอดเขาให้ อะไร สู่ ผู้ห่างเหินบัวลอย เวินไปนอน โอ้ยละนาม เมื่อบัดนี้คิดเข้าทวนหวนเข้าพ่อคิดถึงคำยืนยอบัดนั่งรอให้ใจเนา มาคิดพ่อความเก่าสองเอาเคยผูกมันสัญญาไว้ดอกต่อกัน มาคิดทอดมือนั้นอดีตหักวันสงกรานต์นอลาลา สองเอาเคยสาบานว่าบ่มีวันพันปีนน้ำไหลลินต้นแกงสาวคำแพงน้องยานสัน นางไอ้นางน้ำต้นกันย้ำหน้าแรงโอ้ยลงเล่นแกงสะพือ น้ำมาไหลอังอือต้นลันนอกขันหิน สองเอาเปลี่ยนไปมามวนสะอ่อนอยู่ในน้ำบาดสองเฮาพายเหือขามไปมาทั้งสองฟังน้องนั่งหัวเอ้ยเบาพี่ชายนั่งอยู่ถ่ายลอยล่องสองกระแส คือจะมีสุขแท่ยามสงกรานต์สาดน้ำแข็งจากเมษานอหน้าแรงโอ้ยมาแล้วก็ผ่านฝน คนเว้ากันแต่ต้นน้องบอกว่าอย่าลืมเด้อคุณแล้ว พี่ยังขาดนับว่าบ่มีลืมแท้สองตาแล้วโอ้ยยืนยิ้มสองหิมมูลบาดสิข้างคำ เอ่ย ลานางเอ้ยจากไปเพียงแต่ล่างใจนั้นอย่าห่างกัน นับตั้งแต่มือนั้นจนมาฮอดมือนี้หลายปีผ่านนอกเลยไป จดหมายเตือนไปหานางว่าเธอสิจำได้ เขียนไปสองสำการแม่น้องคานบ่ให้ข่าวโอ้ยเอ้ย ลานางเอ้ยเบาสินชัยนางให้อะไรกุมอยู่ผู้เดียวน้องสังใจนอคดเขียวเลี้ยวลายใจมีสองพี่แล้ว บ่าวสินชัยนอนคลอง ฝากแต่คำดอกมาเยย บ่เคยเห็นหอดหน้าเลยกลายมาเป็นอดีตถืกพดังกีดกันหรือใจน้องมอมอีดัง สร้างเป็นคนโนดหายมักง่ายน้อยใจเบาพุ่นแล้วบาดสิเศร้าบ่เห็นเตือนบาดเปลี่ยนใจบอกเคยเว้า ไปเห็นเขาผู้รวยแบ่งเป็นสีแดงคันอื่นเขาเอิ้นขึ้นนังเกี่ยวก็เลยลืมบักอายไพ่ปีกดอกขี้ควาย น้องสั่งลืมห้องห้วยเล่นน้ำแกงอยู่ในหนอง ลืมตะคองริมบึงอึงบักอย่างดอกมันห่วง ลืมสีทองโอ้ยเคยใส่ไปทาครีมยิ้มใส่แว่น อันความเมาดอกแกนแกน ว่ามือใดก็ได้ ก็เหลือไว้ ตั้งแต่ฝัน แสนลำพัน โอ้ย โอ้ โอ้ยละนาม